ถ้าถามว่าหนูว่ามันเอาแล้วแบบเชยแล้วสำหรับการที่แบบว่ายืนยันจากรูปว่าแบบหวานอยู่อ่ะคนก็เลี่ยนแล้วแหละเออเออ
เออ ต้องอวดตลอดอืม
ก็ก็จริง ๆ คือสภาพอะค่ะ มันไม่ได้สวยเหมือนออกงานกันทุกวันหรอกพี่พี่
อาเออ
มันจะมาถ่ายรูปลงไอจีมันก็เยินนะ
ก็อยากหัวฟูอยู่บ้านบ้าง
ใช่ใช่ก็ก็ก็อยู่ด้วยก็อยู่ก็เจอกันตลอดไปไหนทำงานด้วยกันอย่างเงี้ย แต่มันเยินไง
อืม
ก็คือถ้าสวยอะเดี๋ยวเห็นรูปโพสแน่นอนค่ะ plan ไว้ว่าปลายปีค่ะพี่แต่ว่าคือก็ยังไม่เริ่ม plan อะไรกันเลย
เหรอ?
แล้วก็คือรู้สึกแค่คือพอตอนเนี้ยมันเหนื่อยเรื่องการเอ่อตกแต่งบ้านเหมือนแบบเอ่อเราทำบ้านก่อนเพราะว่าอ่ะเดี๋ยวแต่งงานแล้วเราจะได้มีที่อยู่มีอะไรอย่างเงี้ยเรือนหออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อา ๆ ๆ
แล้วก็เรื่องธุรกิจหรือว่ากำลังจะเปิดคาเฟ่ร้านอาหารที่จากทำเบอร์เกอร์อะจะมีร้านให้นั่งทานด้วย
ค่ะ อ๋อ
ก็เลยจะลุยเหมือนเงินหลายอย่างลงทุนหลายอย่างอะไร
เออ ไม่แล้วอย่างงี้จะทันไหมอะ?
อันนี้ก็ลงทุนร่วมกัน
ก็เราบอกกันแล้วว่าไม่เป็นไรไม่ซีเรียสคือหมายถึงว่าถ้าไม่ปลายปีก็เป็นต้นปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อ
แต่ว่าซึ่งยังไงเราก็คุยกันอยู่ทุกวันอยู่แล้วพอหมายอยู่ด้วยกันแล้วก็คุณพ่อคุณแม่รู้เรื่องอ่ะมันไม่ได้ห่างหายไปไหนมันเป็นเรารู้สึกว่าเออคุยกันแบบโตๆอยู่แล้ว
อืม
ไม่ได้ว่าเฮ้ยฉันต้องแต่งในเป๊ะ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 แต่วิวว่าเอาอย่างเงี้ยดูก่อนว่าเขาบอกว่าโรงแรมเนี่ยถ้าเราไม่จองอ่ะปลายปีก็แน่นๆ
เออ ใช่ มันเป็นเทศกาลแต่งงานเลยนะปลายปี
ใช่ไหมคะมันเป็นเอออย่างงานค่ะ ตอนแรกก็แบบเอ้ยเลิกสะดวกละกัน เพราะเราแบบว่าชิลๆอยู่แล้ว
เออ
แต่ว่าทางคุณพ่อคุณแม่ของทั้งสองฝ่ายก็บอกว่าดูฤกษ์ซะหน่อยเถอะลูกอะไร
นิดหนึ่ง
ก็ถ้าถามว่าการอยู่ก่อนแต่งหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเอ่อทางทางบ้านทางครอบครัวต่างๆ คุณพ่อคุณแม่ก็ซีเรียสก็ซีเรียสเป็นปกติค่ะ เพราะว่าครอบครัวแบบไทยแท้เลยแต่ว่าเราไม่ได้มองว่าเขาก็ไม่ได้ว่าเอ่อกีดกันหรือว่าว่าคนที่เลือกเลือกเลือกแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เออ อืม
แต่ว่าสำหรับเราอ่ะเราก็มองว่าโตแล้วก็คือมีไปมาหาสู่กันมีไปมีคอนโด มีอะไรต่างๆ ไปพักผ่อนต่างประเทศคือแบบใช้ชีวิตกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มันก็เลยรู้สึกว่า เออแต่เราว่ามันก็ไม่มีปัญหาอะไรกันแต่ว่าก็เลยเนี่ยค่ะรีบสร้างบ้านเลยเดี๋ยวก็อาจจะได้แบบอยู่แบบถูกต้อง
เออ เออ ที่วิเออ